สวัสดีครับผมเซลล์ใจทอโต้นะครับณวันนี้ผมอยู่ มินบุรีกรุงเทพนะครับสาขาสองนะฮะสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งทับหนึ่ง นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ Highlander Cab สี่นะครับหรือว่า Cab สี่นะครับสี่ประตูนั่นเองเกียร์ manual หก speed ปี สองพันยี่สิบ นะครับรถบ้านมือเดียวนะฮะคันนี้ลูกค้าเอามา turn นะครับไมล์สี่หมื่นโลน็อตไม่มีขยับโครงสร้าง body สวยๆเดิมๆเลยนะครับคันนี้จาก หกแสน กว่าบาทนะครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ ฉลองนะครับนะเปิดสาขาใหม่นะครับตอนนี้จาก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ซื้อสดไม่มี แวต นะครับนะซื้อสดไม่มี แวต จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างผมได้เลยนะครับจ่ายหวานเจี๊ยบนะวันนี้นะครับผมพามาดูนะครับนะออปชันด้านหน้าก่อนเลยนะได้เป็นไฟ Daytime Running Light ไฟไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกมาครบเลยนะครับตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยนะฮะเป็นโครเมียมนะครับเป็นเขี้ยวเสือสวยๆครับนะฮะป้ายทะเบียนสามตัวเท่านั้นหกหกศูนย์นะครับด้านหน้านะครับบอดี้เดิมเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับเป็นสันเป็นเหลี่ยมเลยฝากระโปรงเงาวับนะครับในส่วนตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแม็กเดิมนะครับยาง Bridgestone นะได้เป็นแม็กขอบ สิบ อ่าแม็กขอบสิบแปดนะครับยางปีสองพันสิบเก้ายางปีเดียวกับตัวรถเลย นะครับยางปีเดียวกับตัวรถนะครับ Highlander นะครับบันไดด้านข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าบอกไฟเลี้ยว แอล อี ดี กันศาสตร์ มาครบเลยจากป้ายแดงนะครับที่เปิดเป็นโครเมียมนะครับเปิดเข้าไปฝั่งข้างโดยสารก่อนเลยนะครับ ข้างคนขับนะครับก็จะเป็นคุมโทนสีดำได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับเข้ารูปนะครับนี่เลยนะครับพอไหลอะไรครบเลยนั่งสบายๆนะครับเบาะสวยๆตึงๆนะครับเบาะสวยๆตึงๆได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับเกียร์ manual หก speed แล้วก็ได้เป็นจอ touch screen นะครับแอร์เป็นอนาล็อกแบบใช้ง่ายๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับพวงมาลัย multifunction ได้เป็น cruise control นะครับมีให้ครบเลยนะครับคันนี้นะฮะบอดี้เดิมนะครับเสา B เนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตสวยๆเดิมๆครับ นี่ฮะย้อนแสงนิดนึงนะครับมันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์ด้านหลังให้นะครับเบาะสวยๆตึงๆครับเบาะไม่มีรอยนั่งรอยยับรอยย่นเลย ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นเองครับ นะนี่ที่พักแขนนะครับที่ใส่แก้วน้ำอยู่ครบหมดนะครับมีที่เสียบสาย ยู เอส บี ให้ด้วย นะครับ ด้านหลังนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีกอแน่นอนนะครับเดิมๆเลยนะครับในส่วนของตัวบันไดด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะกล้องหลังมีให้ด้านล่างตรงป้ายทะเบียนแล้วก็ที่เปิดเป็นโครเมียมมีกล้องหลังให้เหมือนกันไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะ นะครับไฟเบรก ดวงที่สามก็มีให้แม็ก liner อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแม็ก liner นะครับนี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นะโครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้ก็ เหลือห้าหมื่นเหลือห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับตัวน็อต นะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะน็อตสวยๆเดิมๆครับ นะด้านหลังเดิมหมดเลยนะครับตัวน็อต นะน็อตเดิมเช่นเดียวกันนะครับ นะปึ๊บเดี๋ยวเราไปดูด้านด้านหน้ากัน นะครับฝั่งขวานะครับฝั่งคนขับกันบ้างนะครับน็อตก็ไม่มีขยับเหมือนกันนะครับตัวเบาะสวยๆตึงๆเลย นะครับทำไมมันไม่โฟกัสให้นะเนี่ย นะ พวงมาลัยก็ multifunction นะครับมี cruise control ให้นะครับโหมดการเลื่อนถลายมีให้ปรับระดับไฟมีให้นะครับปรับระดับไฟมีให้สามระดับเลยกระจกฝั่งคนขับปรับขึ้นลงออโต้ นะครับน็อตไม่มีขยับแน่นอนคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ โอเคสตาร์ทได้ นี่ฮะ ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลนะครับสวยๆนะคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นนะครับเลขไมล์สี่หมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ได้เป็นจอ touch screen นะครับจอ touch screen แบบนี้นะใช้งานง่ายแอร์แบบเป็นอนาล็อกแบบมือหมุนใช้งานง่ายเกียร์ manual หก speed นะครับพวงมาลัยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะนะครับ นะโครงสร้างเดิมๆเลย นะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ในส่วนของห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดเลยนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆตัวน็อตต่างๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะดูฝั่งด้านขวาก่อนเลย นะฮะน็อตเดิมๆนะครับน็อตสวยๆเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ ฝั่งด้านขวานะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลย นะครับเบรก เอ บี เอส อยู่ครบหมดนะครับตัวน็อต ฝั่งด้านขวาด้านหน้ารอย mark รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับรอย mark รอยแต้มสีโรงงานนะครับมีครบหมดเลย นะฮะนี่นะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตโครงสร้างเดิมๆรอย mark รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับคานด้านหน้าคานด้านซ้ายบ้างนะครับตอนนี้ มาที่คานด้านซ้ายตัวน็อตใสกริบเลย นะครับตัวน็อตใสกริบเลย นะฮะนี่ฮะมาด้านซ้ายบ้าง นะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับไมล์สี่หมื่นโลเท่านั้นเองรถปียี่สิบ นะครับรถบ้าน นะครับสวยๆเดิมๆนะฮะโครงสร้างบอดี้เดิมเลยนะฮะห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมแน่นอนนะฮะ Isuzu นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะไม่เดิมๆหมดเลยนะรอยมาร์กรอยแต้มสีอะไรอยู่ครบหมดไม่มีน้ำมันหยดรั่วรั่วซึมแน่นอน นะครับประมาณนี้นะสำหรับห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นะเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเดิมทั้งหมด นะครับรถมือเดียว นี่ นะฮะรถมือเดียวนะครับ ประมาณนี้สำหรับห้องเครื่องครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ Highlander นะครับ Cab โฟร์ นะครับ เกียร์แมนนวลหก สปีด ปี สองพันยี่สิบ นะฮะรถบ้านไมล์สี่หมื่นโลเท่านั้นเองนะค่าตัวจากเดิมเนี่ยนะฮะหกแสนกว่าบาทนะครับก็มาเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับจัดได้จัดเลยนะครับตอนนี้เหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับไมล์สี่หมื่นโลป้ายทะเบียนนี้เอาไปเลยครับพี่นะถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างหาเซลล์ใจทอโต้ได้เลยหรือว่าใจหวานเจี๊ยบนะครับสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งทับหนึ่งทอโต้สาขาสองนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ